การประชุมติดตามความก้าวหน้าเรื่องของอุทยานดอยสุเทพปุยกันบ้างนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้มีการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยติดตามความก้าวหน้าดำเนินโครงการเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ค่ะ ที่ห้องประชุมพลอยไพลินโรงแรมกรีนเลครีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่นะคะนายอิสระสิริไสยญาติผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นประธานในการประชุม ในเรื่องของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะติดตามความก้าวหน้าดำเนินโครงการ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรในเขตป่าอนุรักษ์ตามมาตรา 64 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ ซึ่งทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะก็ได้สำรวจรูปแปลงของราษฎรแล้วทั้งหมดกว่า 20,000 ไร่นะคะ ในส่วนของการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางเดินยกระดับ ระเบียงจุดชมวิว และเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกแม่สาคาดว่าจะเปิดให้ประชาชนใช้บริการตั้งแต่ 27 ธันวาคมนี้ค่ะ โดยที่ประชุมก็เร่งรัดให้ทุกหน่วยงานดำเนินการให้เสร็จก่อนปีใหม่ เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีการอนุญาตให้จัดกิจกรรมวิ่งเทรลในเขตอุทยานแห่งชาติสุเทพปุยนะฮะโดยจะมีเส้นทางที่ใช้สัญจรไปมาเดิมเนี่ยนะฮะเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับพืชพันธุ์ต่างๆนะฮะซึ่งอาจจะมีการพิจารณาควบคู่ไปกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก่อนจัดกิจกรรมเป็นหลักครับผมนี่คือบรรยากาศที่เชียงใหม่นะฮะ